สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ AI Podcast ค่ะ ดิฉันแอนค่ะ สวัสดีค่ะ ยูค่ะ วันนี้พวกเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ยูว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตเลยนะคะแอน เป็นเรื่องที่มนุษย์เราทุกคนแสวงหามาโดยตลอด
ใช่ค่ะยู วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวคิดเรื่องความสุขที่แท้จริง และหนทางแห่งการดับทุกข์ ตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่ไม่ได้สอนให้เราหลีกหนีจากปัญหา แต่สอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของมันค่ะยู
ยูว่ามันก็จริงนะคะแอน เพราะไม่ว่าเราจะมีความสุขมากแค่ไหน สุดท้ายความทุกข์ก็จะกลับมาหาเราอยู่ดี
นั่นแหละค่ะยู นั่นคือความจริงตามหลักพุทธศาสนาที่ว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ หรือทุกข์ที่ไม่ได้แปลว่าความเศร้าอย่างเดียว แต่หมายถึงสภาพที่ทนได้ยาก ไม่คงทนถาวรค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าความสุขที่เรามีก็ไม่คงที่ ความสุขก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยู และนี่คืออริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบค่ะ ทุกข์ ความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย หรือการที่เราต้องเจอในสิ่งที่ไม่ชอบใจ และพลัดพรากจากสิ่งที่รัก สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหา หรือความอยาก ความปรารถนาที่ทำให้เราไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ และอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เราต้องการ นิโรธ ความดับทุกข์ที่มีอยู่จริง และมันคือการที่เราสามารถละความอยากได้ มรรค หนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งก็คือมรรคแปด หรือการดำเนินชีวิตสายกลาง ที่ประกอบด้วยปัญญา ศีล และสมาธิค่ะ
โอ้โห เป็นหลักการที่ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะคะแอน มีเหตุ มีผล มีหนทางในการแก้ไข
ใช่ค่ะยู และการหลุดพ้นหรือนิพพาน ที่พุทธศาสนามุ่งหวังเนี่ย ไม่ใช่การหนีไปอยู่ในสวรรค์นะคะ แต่เป็นการหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ค่ะ
อ๋อ เหมือนกับการที่เราเข้าใจความจริงของชีวิต แล้วก็ไม่ต้องทุกข์กับมันอีกต่อไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะยู และหนทางในการฝึกฝนก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ปัญญา การใช้ปัญญาพิจารณาว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ศีล การรักษาศีลไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สมาธิ การฝึกสมาธิ หรือการอยู่กับปัจจุบันขณะ หรือ mindfulness เพื่อให้จิตใจสงบและเห็นตามความเป็นจริงค่ะ
เหมือนกับการที่เรามีสติในทุกๆการกระทำและทุกๆความคิดใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะยู นั่นแหละคือหัวใจสำคัญของหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงเลยค่ะ การที่เราทำความเข้าใจหลักคำสอนเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้มีไว้ให้เราต้องเคร่งเครียดนะคะ แต่มีไว้เพื่อให้เรายอมรับความจริง ยอมรับว่าความทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติ และไม่พยายามหลีกหนีมัน เห็นคุณค่าของปัจจุบัน เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในอดีตหรืออนาคต แต่เกิดขึ้นได้ทุกขณะที่เรามีสติ มีอิสระทางใจ เมื่อเราไม่ยึดติด เราก็จะสามารถมีความสุขได้ โดยไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกค่ะ
ยูว่าวันนี้ได้ข้อคิดที่ทำให้รู้สึกสงบและมีพลังมากๆเลยค่ะแอน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดีใจที่ยูรู้สึกอย่างนั้นค่ะ เพราะหนทางแห่งการดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าค้นพบเนี่ย ไม่ได้แค่เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ แต่เป็นหลักการทางปรัชญาและจิตวิทยาที่ใช้ได้จริง ที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและค้นพบความสุขที่แท้จริงได้ด้วยตัวเองค่ะ
ยูจะพยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะยู และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามปลายเปิดให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองกลับไปคิดดูนะคะว่า ในชีวิตของคุณ อะไรคือความทุกข์ที่คุณอยากจะเข้าใจมันมากขึ้น และคุณจะเริ่มต้นฝึกฝนการมีสติ หรือการปล่อยวาง เพื่อก้าวไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้อย่างไรบ้างค่ะ เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจใจตัวเองเลยค่ะแอนสำหรับวันนี้ ดิฉันแอน และยู ต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ